สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูด เขาเรียกอะไร เอาข้อเหวี่ยง เข้าแข้งนะครับ ก็จุดจุดสำคัญที่จะมาแนะนำนะครับ ก็คือ ไอซีลฝั่งขวานะครับ ซีลข้อเหวี่ยงฝั่งขวา ของตระกูล Honda นะครับ ที่เป็นสองจังหวะนะครับ เขาจะมีซีล แต่ซีลเขาไว้ข้างในนะครับ เขาเอาไว้ข้างในห้องเพลาข้อเหวี่ยงเลยนะ ทีนี้เวลาประกอบนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ ดึงเพลาข้อเหวี่ยงเข้านะครับ มันจะเข้าได้ตรง ทีนี้โอกาสที่ ซีล มันจะปลิ้น มันจะพับ มันจะมีน้อยนะครับ ถ้าเกิดเราเคาะเข้านะครับ ถ้าซีลมัน มันเข้าไม่ตรงอะ่ะ เวลาเราเคาะเข้าส่วนมากมันจะไม่ค่อยตรง ทีนี้มันจะพับซีลนะครับ มันจะปลิ้นนะครับ ทีนี้ก็ควันไหลครับ ถ้าเกิดว่าซีลประกอบเข้าไปแล้วซีล ปลิ้นหรือว่าพับขึ้นมาก็ควันไหลนะ ควันขาวไหลยาวนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันจะเข้าได้นะครับ น้ำมันเครื่องเข้าได้ก็ควันขาวครับ ทีนี้วิธีแก้ มันก็เสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีก ก็ยากเข้าไปอีกครับ คือ เราต้องประกอบยกเครื่องแล้วนะครับ เราถึงจะรู้ว่า ควันมันจะไหลหรือไม่ไหล ตัวนี้จะอยู่หรือไม่อยู่ แต่ถ้าเราดูดอย่างเงี้ย แล้วเราดู ดูข้างในไปเรื่อยๆนะครับ แบบว่ามัน มันก็พอมองเห็นอยู่นะ เนี่ย ตัวนี้เนี่ยดูมันมันเริ่มเข้าแล้วนะครับ คือบ่ามันเริ่มเข้าไปในตัวซีลแล้วนะครับ ซีลเริ่มเข้าบ่าแล้ว ตัวนี้คือเข้าเสมอกันหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไร ตัวนี้เข้าเข้าได้ตรงนะครับ ถ้าเกิดเข้าไม่ตรงแล้วรั่วนะครับ ก็ เราต้องยกขึ้นนะครับ ประกอบสตาร์ทนะครับ เราถึงจะรู้นะครับ <coughs> พอสตาร์ทควันไหลก็เสียเวลาเราอีกครับ เราต้องเอาลงมาผ่าเครื่องใหม่นะครับ เราถึงจะเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ทีนี้ลูกปืนฝั่งจานไฟนะครับ ลูกปืนฝั่งจานไฟนี่ ตั้งข้อเหวี่ยงเสร็จใส่ลูกปืน มันก็มีวิธีใส่หลายวิธีนะครับ ที่จะไม่ให้ข้อเหวี่ยงเสียศูนย์อีกครั้งเนื่องจากว่าเราตั้งเสร็จแล้ว ก็ผมก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ใช้ตัว ใส่เครื่องมือนี่แหละนะครับ ในการที่จะดูดข้อเหวี่ยงแล้วก็ดันลูกปืนเข้านะครับ ศูนย์จะได้ไม่เสียนะครับ ก็เครื่องมือตัวเดียวนี่ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็แต่ก่อนไม่มีตัวนี้ก็เคาะเหมือนกันเลยครับ ตั้งศูนย์เสร็จก็มาเคาะลูกปืนเข้า เคาะลูกปืนเข้าก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่ เพราะว่าฝั่งนี้เราใส่ลูกปืนก่อนไม่ได้ไงนะครับ เพราะว่ามันมีซีลนะครับ แต่ก่อนนะ แต่ก่อน แต่ก่อนก็จะทำงานยากหน่อย เพราะว่าเครื่องมือมันไม่พร้อมนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องมือมันพร้อมแล้วนะครับ มันก็จะทำง่ายกว่าแต่ก่อนนะครับ ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาแนะนำจุดที่ต้องจุดสำคัญที่ต้องสังเกตนะครับ ที่ต้องดูให้ดีๆนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ซีลฝั่งขวา ซีลข้อเหวี่ยงฝั่งขวานะครับ สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าประสบการณ์แต่ก่อนผมก็เคยพลาดนะครับ แต่ก่อนก็เคยพลาดนะ ผมว่าไม่มีช่างคนไหนที่ไม่เคยพลาดนะครับ ผมก็เคยพลาดนะครับ ตอนผ่าเครื่องใหม่ๆนะ ประกอบโดยการสวมเข้าใช้กำลังเลย ก็คือเคาะเข้าแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยยกขึ้นสตาร์ทเร่งควันไหลนะครับ ก็ต้องเสียเวลาเอาลงใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่น่ายากแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องมือมันพร้อมนะครับ เครื่องมือมันเยอะ มีครบทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ ถ้าเรามีเงินซื้อ <laughs> ก็มาแนะนำแค่นี้ครับ จุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญ ซีลฝั่งขวานะครับ ซีลฝั่งขวาเนี่ยครับ ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ซีลข้อเหวี่ยง ดูดีๆนะครับ อ่ะ ไปนะครับ สวัสดีครับ